เป็นประเด็นอีกแล้วพี่น้องห่วงแอนแทนบอย เมื่อ 12 ชั่วโมงที่ผ่านมาบอยศิริชัยได้โพสต์ข้อความ ที่มีแชทเข้ามาเป็นข้อความส่วนตัวหาบอยศิริชัยแชทหนึ่งก็บอกว่า จริงใจซื่อสัตย์กับคนที่ฮักด้วยนะ ให้เกียรติเขาบ้างสงสาร และอีกข้อความหนึ่งบอกว่าซอยฮักและจริงใจกับน้องแอนแน่เด้อบอย รักษาเพิ่นไว้ให้ดีๆ ผู้หญิงแบบนี้ หาที่ใดบ่ได้แล้วเด้อ เห็นน้องโพสต์แล้วสิโตน โดยบอยศิริชัยได้โพสต์ว่าเว้าซื่อๆซะ เมื่อยนำงานก็พอแฮง ต้องการแบบใดบอกมา แล้วก็แสดงตัวด้วย บอยศิริชัยนี่มันบ่ดีเลยบ่ และมีคอมเมนต์ของแฟนๆ FC ที่โพสต์ให้กำลังใจบอยศิริชัย กว่าพันคอมเมนต์ กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วน ช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิงบ่ว่าใน YouTube และอยู่ใน Facebook มื้อนี้วันที่ 25 สิงหาคม 2566 กับบรรยากาศท้องฟ้าโปร่งยามมื้อเช้า เมื่อวานนี้มีฝนตกในภาคอีสานเป็นช่วงฤดูเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา เป็นประเด็นเป็นเรื่องที่มีโพสต์ที่มีข้อความส่งมาหาบอยศิริชัยใน Facebook ของบอยศิริชัย ที่เป็นโปรไฟล์ส่วนตัวถึงเรื่องประเด็นที่มี FC หรือบ่เอิ้น FC ก็ได้พี่น้อง ที่มีข้อความส่งเข้ามาหาบอย แสดงถึงความเป็นห่วงแอนอรดี เป็นเชิงที่ว่าให้ฮักให้ดูแลแอนอรดี และรักษาไว้ดีๆผู้หญิงแบบนี้ หาบ่ได้อีกแล้ว ถ้าไปเช็คโปรไฟล์ ทั้งสองข้อความทั้งสองโปรไฟล์ ก็น่าสิบ่มีตัวตน หรือตั้งใจเข้ามาป่วนกับบอยศิริชัย ถึงความห่วงใยแอนอรดี ย่านบอยศิริชัยบ่ดูแล แต่ช่วงนี้แอนอรดีบอยศิริชัยก็ไปไสมาไสกันโดยตลอดบ่ว่าทัวร์คอนเสิร์ต AB หรือมีงานกิจกรรม งานส่วนตัวถ้าเบิ่งเจตนาก็น่าสิตั้งใจมาป่วนโดยเฉพาะ ถ้าเป็น FC ของแอนบอยจริงๆก็น่าสิฮู้จักว่า ทั้งสองเป็นจั่งใดถ้าฮักถ้าเป็นห่วงศิลปิน หรือเป็น FC แอนบอยจริงๆ ก็ควรสิรักษาพื้นที่ส่วนตัวเพิ่นแหน่บ่เข้าไปก้าวล่วงในชีวิตเพิ่น เดี๋ยวเสนอให้เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ มาถึงขนาดนี้แล้ว เป็นคู่ผัวตัวเมียมาถึงขนาดนี้แล้ว ก็เซาซะเนาะพี่น้อง ประเภท FC ที่ อยากให้ศิลปินเป็นแบบนั้นแบบนี้ ถ้าฮักถ้าหวงแอนบอยจริงๆก็ติดตามที่ผลงานบ่แม่นก้าวล่วงเข้าไปในชีวิตของเขา ให้รักษาพื้นที่ ส่วนตัวของเพิ่นแน่เนาะพี่น้อง ใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ